สวัสดีจ้ะสวัสดีพ่อแม่พี่น้องที่น่ารักทุกๆท่านนะคะ เมื่อนี้ก็ไปเอเชียนมาร์เก็ตมาพี่น้อง หลายๆคนอาจสิบ่เคยเห็นหรือหลายๆคนอาจสิเคยเห็นมนรีวิวไปแล้วเนาะค่ะเนาะว่า ไปเอเชียนมาร์เก็ตมาได้อีหยังแหน่มารับชมกันค่ะ เอาเฮามาเริ่มทางนี้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะอันนี้ก็สิเป็นกุ้งจากกุ้งสดที่มันมีหัวเนาะค่ะเนาะสดๆเลยเด้อพี่น้องนี่จ้ะเห็นบ่ กุ้งสดๆเลยค่ะใส่น้ำแข็งมาพร้อมพี่น้อง พลละใส่มาแต่อันร้านเอเชียนพลละจ้ะว่าเอาออกอยู่เดี๋ยวก็เสียวออกเนาะจะเนาะออกแล้วใส่ถุงซิปล็อกอีกไว้แล้วก็ใส่ซองฟรีซไว้เนาะค่ะเนาะว่าสิเฮ็ดเนื้อย่างให้ลูกกินพี่น้องเอ้ย อันนี้ก็ปลาหมึกจ้ะ อันนี้ก็จะเป็นปลาแซลมอนพี่น้องสิ้นบักย้อยหนึ่งพี่น้องเออ ก็เสียมาไว้ถ้ากินแกมเราก่อน แถวนี้หาซื้อยาก เพราะว่า มันบ่สดเนาะพี่น้องเนาะอ่ะมาเริ่มทั้งพี่กันพี่น้องบัดนี้ อันนี้ก็สิเป็นเบนโตะขนมโลกข่อย <laughs> ท่านนี้ก็ปอกกี้เอ้ย ท่านนี้ก็ขนอค่ะ ขนอก็แพงขึ้นแพงขึ้นพี่น้องเอ้ย อันนี้ก็เป็นน้ำยะนางจ้ะพี่น้องจ้านี่น้ำยะนางเนาะค่ะเนาะมาสองกระป๋องมันมีสองกระป๋องพี่น้องขาดตลาดได้พี่น้องอันนี้เนี่ยหาซื้อยากยาก สิสั่งน้ำพี่ยุ่งอยู่ฟลอริดาอยู่เอาใบสดๆมันเนาะจ้ะเนาะ อันนี้ปลากระป๋องพี่น้อง <laughs> ไว้กินปลากระป๋อง ไว้ทะย่ำพี่น้องอันนี้ก็ปลาร้าปลาร้าแม่อีพิมพ์บ่นี่นะ แซ่บได้พี่น้อง มันจะออกนัวๆเนี่ยแต่ว่าแซ่บ อันนี้ก็แกงเขียวหวานพี่น้อง อันนี้ก็ปลาร้าฝาขาวปลาร้านางฟ้าสามขวดเอามาไหม ยาใจอันนี้ซอสแม็กกี้ซอสแม็กกี้แซ่บแซ่บจะได้พี่น้องนี่มันบ่เค็มเนาะจ้ะเนาะอันนี้น้ำปลามันปลาหมึกมัน on sale พี่น้องก็เลยเอามาสองขวด อันนี้ก็ egg roll egg roll ซอสเนาะสามีเพิ่นมักพี่น้องเอ้ยน้ำจิ้ม อันนี้ก็ซอสฝาเขียวเฮาธรรมดาเนาะจ้ะเนาะ อ่ะมาทางนี้พี่น้องค่ะ โอ้ย อันนี้อีหยังนี่อันนี้ผักหวานพี่น้อง ผักหวานพี่น้องอันนี้นั่น แปดเหรียญห้าสิบเด้อพี่น้องนี่นะ คือเป็นเงินไทยบ้านเฮากับประมาณเกือบสามร้อยพี่น้อง <laughs> โอ้ยขอยอยาก อันนี้บักฮุงพี่น้องบักฮุงได้มาสองหน่วยเนาะจ้ะเนาะมะละกอเนาะค่ะเนาะอันนี้ก็หอมแดง หอมแดงพี่น้องจ๋าอันนี้ก็เห็ดเอามาไว้เฮ็ดเนื้อย่างให้ลูกข่อยกิน เห็ดเข็มทองเนาะจ้ะเนาะ อันนี้เห็ดอีหยังดอกนี้นะ ก็มาไว้ใส่เนื้อย่างให้ลูกข่อยกินคือกันเพิ่นอยากเพิ่นว่า บ่ได้กินเฮิงสามีก็จมอยากน้ำเนาะจ้ะเนาะ แล้วก็อันนี้ผักกาดขาวพี่น้องผักกาดขาวบ้านเฮาละผักกาดขาวเอเชียนเนาะจ้ะเนาะ มันจังหวานพี่น้อง ผักกาดอยู่ว่าหวานบ่หวาน อันนี้หอมเปรย์พี่น้องโอ้ยบ่ต้องปลูกเลยพี่น้องเอ้ยบางในตาอ่อนซ้อนแท้ อันนี้ก็ สามเหรียญเจ็ดสิบเจ็ดคือเป็นเงินไทยกับประมาณร้อยยี่สิบบาทเนาะค่ะเนาะพี่น้องค่ะ ค่านี่แหละค่ะพี่น้องอยู่พี่ค่าแรงถืกค่าใส่ใจโอค่าแรงแพงค่าใส่ใจกับแพงได้พี่น้องจ๋าอันนี้ก็เป็นมะเขือนะคะเอามาไว้แกงเขียวหวานให้ให้ลูกน้องสามีค่ะอันนี้บักขามพี่น้องจ๋าอันนี้ก็จะเป็นหัวไชเท้านะพี่น้องเนาะหัวไชเท้าภาษาไทยต้มจืดต้มยังก็ได้น้ำก๋วยเตี๋ยวก๋วยเตี๋ยวก็ได้เนาะจ้ะพี่น้องจ๋าอันนี้ก็จะเป็นอ่าผักตังโอพี่น้องตังสายบ้านเฮาล่ะจ้ะแล้วก็อันนี้ผักอันนั้นอีหยังก็อันอีหยังเนาะนี่เขาเอิ้นลืมละเอามาไว้ใส่ใส่อันอันเนื้อย่างเนาะพี่น้องเนาะน้ำซุปมันอาจจะเฮ็ดเป็นผักอันนี้ก็ไก่พี่น้องไก่ลาดไก่หยาบนี่แหละจ้ะไก่หยาบไก่เหนียวแซ่บๆได้พี่น้องจ๋าอันนี้ก็เป็นเส้นมาม่าของโปรดข่อยเลยนี่แปดศูนย์สองพี่น้องกินเส้นได้กับบ่ถือใจคือแปดศูนย์สองอันนี้ก็มาม่าลูกชายข่อยต้มยำกุ้งส่วนอันนี้พี่น้องข่อยสิมาลองเฮ็ดอันขนมมันนั่นจ้ะขนมมันสำปะหลังนะจ๊ะเนาะ <laughs> เห็นเพิ่นเฮ็ดแล้วมันเป็นตาแซ่บเบิ่งวิดีโอกะเฮ็ดง่ายๆได้พี่น้องเขาไปเบิ่งใน YouTube ก็จังมันเฮ็ดง่ายเนาะจ้ะเนาะสิลองเฮ็ดเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะอันนี้ไปอันมันสำปะหลังบดมาแล้วจ้ะเขาเจ้าบดมาแล้วแล้วก็อันนี้บักพร้าวจ้ะเห็นบ่เนี่ย <laughs> ก็พาเด็กหน่อยไปซื้อของซื้อของนำล่ะจ้ะพี่น้องจ้าไปซื้อเครื่องเขียนอ่าชุดนักหลอกนักเรียนกระปอกกระเป๋าเนาะจ้ะเนาะเครื่องเขียนโอ้ยซื้อนอกซื้อน้ำซื้อเครื่องดอกเครื่องดื่มพี่น้องจ้าโอ้ยมื้อนี้เบิดเงินหลายไปเบิดมือพี่น้องเอ้ยเมื่อยเมื่อยเมื่อยอะไรจ้ะพี่น้องนี่ละจ้ะของที่ได้มานะจ๊ะเนาะทั้งหมดนี่ก็คือสองร้อยห้าสิบดอลลาร์ <laughs> แมนบ่ฮือพี่น้องแมนแมนสองร้อยห้าสิบนี่แมนละจ้ะนี่แหละค่ะทั้งหมดนี้ก็ราวๆเอาสองร้อยห้าสิบคูณสามสิบห้าเด้อพี่น้องเด้อ <laughs> ก็กระบวกลบคูณหารบ่ถือเอาคูณเอาเองเด้อพี่น้องเด้อเอาละจ้าคลิปนี้ก็เสียไว้ซ้ำนี้เนาะก่อนซะก่อนเนาะค่ะพี่น้องเนาะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe Mon Channel เด้อค่ะเด้อพอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีจ้ารักทุกคนนะคะ